เพื่ออะไรอ่ะ
เนี่ย ตรงนี้เหรอแล้วก็ค่อยแล้วก็ค่อยดีดเหรอ ใช่ปะ
อ๋อใช่
คูณสองคือสองครั้งเนี่ยเหรอ
ไม่แล้วเจาะแล้วใครได้หนอนก่อนชนะเหรอ
แพ้ดิหนอนเด้งออกมา
อ๋อ
เร็ว
ใช่
กระดาษมีไม่เยอะ
แล้วก็ เดี๋ยวนะ
ไม่มันน้อยใช่แล้วทำไงต่อแล้วตอนเนี้ย
อันนี้ เขาอันนี้อันนี้คือกติกาก็คือถ้าได้อะไรเอ่ยอ่ะเลือกสีที่จะเจาะเองได้เลือกเจาะสีอะไรก็ได้แต่ว่าถ้าได้คูณสองเนี่ย เอ่อ ได้ได้ต้องทำสองตาคือหมายความว่าต้องเจาะสองตา แล้วก็เลือกสี คือเป็นคนเดียวต้องเล่นสองตาเลย ถ้าได้ X คือสกิปตัวเองไป
มา
อ่าก็คือ X ไม่ต้องเล่น
พี่จุ๋ม มาสามคน แบบไหนคะแค่นี้ยังพิเศษไม่พอเขาบอก
ก็คือ
พี่พี่
วิธีการเล่นน่ะ เราเรามีสี
ไอ้ท่อนไม้ เอ ไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไรหรอ
ถามไหมเมื่อกี้ไงที่เขาพูด
ท่อนไม้ เอ ไอ หรอ มีชื่อด้วยเหรอ
ตุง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 สระตุงตุงอะไรนั่นอ่ะ อภิไม่ค่อยถ่าย TikTok ไง
เริ่ม
ใครก่อน
โอ้
มีเลย
จุ่มเร็ว
น้อย
มันเล่นยังไงยังไม่รู้เลย
อ๋อ
หนูคนแรกแล้วไล่ไป
มา
ต้องให้โดนนะสีอะไรสีอะไรก็ได้
เป็นยังไงนะ
ต้องไปโดนป่ะ
ไม่โดนต้องเอาไปสุดเดี๋ยวลงสุด
ไม่โดน
นี่ไงทิมแล้ว ทิมยัง
แสดงว่าไม่
ทิมเลยพีท
ทิมแล้วนี่ไง
อ่ะอ่ะน้ำตาพีทอ่ะ
แสดงว่ายังไม่ถึงตรงมัน
คูณสอง
คูณสองคืออะไรนะ
คนละรางวัลตาลาตาละ โดนยัง
ผ่านแล้ว
โดนนี่ไงใหญ่มันเริ่มเทิม
อ่ะพี่จุ๋ม
เล่นยังไงนะ
มันเล่นก็คือถ้าใครเจาะจนจนหนอนมันกระโดดออกมาคือแพ้
นี่อะไร อ่ะสีไหนก็ได้ใช่ไหม
สีไหนก็ได้ สีไหนก็ได้
มันต้องกดลงมาให้สุดเลยนะ
สีไหนก็ได้
หมุน
คือต้องอย่าให้มันออกมา
หยับมาหน่อยพี่จุ๋มต้องมาทางนี้
นี่นี่ได้ได้เนี่ยอ่ะจับไปจับไปจับไป
แรงลงอีกลงให้สุดเลยครับ
โอ๊ย
ได้แล้ว
ที่เดิมของคุณไหม
เขียว อุ้ย
จะถูกหรอ
สีอะไรก็ได้ไง
เอาเหรอ
แล้วมันถ้ามันขาดมันจะเกิดอะไรขึ้น
มันก็มีตัวหนอนเด้งออกมา
คูณสอง
สอง
ต้องทำสองทีแต่เลือกสีอะไรก็ได้ ทุกคนกดจ่ายเงินได้เลยนะครับ
สีน้ำเงินสีน้ำเงิน
โลโก้ขอแชร์สักหกร้อยได้ไหม
อ่ะหนึ่งแล้ว สอง
โอ้ย
เหลือง
ถ้ามันขาดแล้วมันขาดเลยไหมผม ไม่เปลี่ยนไหม
อืม
มันน่าจะมีกระดาษมาหลายอันปะ
อ่ะอยากคูณสองเฉย
มันไม่มันยังไม่แตกหรอก มันมันต้องคนหลังท้ายๆอ่ะ
ถ้าแตกคือแพ้ใช่ไหมคะ
แตก
ไว้ พี่ก็นึกว่าชนะ <laughs> สีไหนก็ได้สีไหนก็ได้
ทุกคนใครกดมาจ่ายเงินให้ด้วยนะครับ
โดนยัง
โดนแล้ว
จริงหรือเปล่า
อุ้ยลูกศร
เขียว วิเขียวน่ากลัว
หรือมันต้องหนักๆพี่บอก
พี่พีท
ดูแล้วทำช่วยไม่ดึงหรอ
สกิป
พี่จุ๋ม
ไม่ได้ อุ้ย
สีอะไรก็ได้อะ
สีไหนก็ได้เหรอ ต้องให้มันหันมาทางนี้
มันไม่เห็นในกล้องอ่ะ
หัวอ่ะอ่ะเอานี่ออกไปก่อน สีไหนก็ได้สีไหนก็ได้นี่นี่ เอาไม่เห็นโดนเลย
ไม่โดน
ค่ะ
โอ้ย
พี่พีพี่จุ๋มทำค่ะ
ยัง ไงง่วงลงไปหน่อยนะ ใกล้แล้ว
สีน้ำเงิน
จนอันนี้จะขาดด้วยเนี่ยที่ว่าจนกระดาษมันจะขาดด้วยนะ พึ่ง
ออกโดนป่ะ
นี่ มันโดนตัวเก่า
พี่พิมพ์ไม่โดนอ่ะ
มันโดนแล้วแต่ว่ามันไปโดนซ้ำกัน อีกแล้วอีกแล้ว
เขาเหรอ
เกมอะไร
ทางบ้านก็ตื่นเต้น
คุณเลือก
สกิป
ใช่ไหม
มาตอนไหนเนี่ย
เฮ้ยพี่พีทอ่ะ
คุณเลือกมาตอนไหน สีเขียว
ตะกร้าหก ขอชอบตะกร้าหกมากราคาดีมากในไลฟ์นี้ ตะกร้าหก
อ่ะโดนไหม
มันโฟมใช่ไหมวันนี้หนูก็ซื้อไปอันโฟมอ่ะเลิศแล้วราคาดีมากคือใครที่ใช้อยู่หรือยังไม่ได้ลองใช้อ่ะลองลองได้เลยสีไหนก็ได้
ต้องทำกระดาษตึงๆแน่เลยคุณบุ๋ม
วันเดียวจริงๆพี่
มันแกแล้ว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 
ฮะ
ราคากลับนะแม่พี่จุ๋มกดกดกด
เขาอ๋อสีเหลือง
ไม่ไม่กดทั้งโต๊ะลงมาเลย จับด้วยนะระวังหล่น
พอไหม
พี่แพ้
ทำไมมันถึงออกมาอย่างนั้นอ่ะมันไม่ทันลูกกระดาษออกมาด้วยซ้ำ ฝามันก็เด้งออกมา
แล้วมันปิดแน่ๆพอไหมคะ
พี่แพ้ ไม่เก่ง จบปิดเกม อ่ะพอยังเกมหนูพอได้ยัง
มามามาทุกคน ผมเป็นนางแบบมาก่อนนะครับ ว่าหนูถามเขาว่า เขาชอบนางงามคนไหน
พี่พีชจะนางงามคนไหน
ชอบปรียดาค่ะเป็นนางงามเมสมอเตอร์โชว์ ปีอะไรนะสองพันสิบแปด สองพันสิบสอง สองพันสอง
โคตรแก่เลยเด็กบางคนยังไม่เกิดเลยซ้
สองพันเท่าไหร่นะ
เท่าไหร่
สองพัน สองพันสิบสอง
สิบแปดถึงเท่าไหร่
สองพันแปด สองพันสองป่ะ
สองพันสองเหรอ
สองพันสองก็ยี่สิบหกปีที่แล้วไง
หรอจำไม่ได้อ่ะ นอยอ่ะ
ถ้ายี่สิบหกปีที่แล้วหนูก็เท่ากับ
พี่ปูหนูก็เป็นนางงามมาก่อนอ่ะ
หนูอายุสิบขวบเองนะ
จริง แม่นี่อยากเหลือเกินอยากให้ลูกเป็นนางงามเหลือเกิน อยากให้ลูกมีมง โตมาก็เลยมีแต่มงมงสิบแปด แต่ไม่ต้องหาจ้ะพี่ไม่เดิน
หา
พี่ไม่เดิน พี่พูดเลยว่าพี่ไม่เดิน
ใช่หรอ
ใช่จ้า